And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of.
ครับมาวันนี้เป็นวันที่หลายคนรอคอยนะครับรอคอยข่าวว่าจะมีอะไรที่มันเห็นชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าเกี่ยวกับระบบใหม่ patch ใหม่ 2.5.0 นะครับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวนะมาดูหน้าจอระบบใหม่กันนะครับตอนนี้ก็ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเป็น teaser นะครับผมเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของโคนามิเนี่ยก็เปลี่ยนหน้าปกแล้วนะครับเห็นไหมก็จะเป็นซีซั่น4แล้วนะครับผมคอนเซปต์ของเขาคือว่า develop define develop design และ define นะครับผมพัฒนาออกแบบและกำหนดนะพัฒนานักเตะออกแบบนักเตะได้กำหนดทิศทางของทีมได้ประมาณนั้นนะครับผมคอนเซปต์ใหม่นะครับผมหน้าปกตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือบาร์เซโลนานะครับมีนักเตะบาร์ซ่าอยู่นะครับที่พูดถึงบาร์เซโลนาเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวลือในเรื่องของฝั่ง EA ไปซื้อลิขสิทธิ์ของบาร์ซ่าแล้วนะครับผมแล้วทางโคนามิเนี่ยจะมีลิขสิทธิ์ของบาร์เซโลนาต่อหรือเปล่าเกมนี้จะมีลิขสิทธิ์ของบาร์เซโลนาต่อหรือเปล่าในคลิปนี้ผมไม่ได้มาพูดประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์บาร์ซ่าแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือซีซั่น4ก็มีโลโก้ของบาร์ซ่าอยู่นะครับเดี๋ยวให้ว่ากันในคลิปต่อๆไปแล้วกันเรื่องบาร์ซ่านะแต่บนหน้าเว็บไซต์นี่ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตนะณเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยประมาณ 11 โมงนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตแต่ว่ามันจะมีข้อมูลออกมาบน Twitter แล้วนะครับผมของ eFootball Official นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมารีวิวดูครับว่าหน้าจอระบบใหม่ที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับของจริงนะมาครับเดี๋ยวเรามาดูจาก teaser เรามาแกะกันทีละช็อตเลยนะครับว่าตัวอย่างหน้าจอระบบใหม่มีแบบไหนบ้างนะครับไปซีซั่น4นะครับซีซั่น4นะฮะก็มี new skill ก็คือ Momentum Dribbling นะที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็มีวินิซิสจูเนียใช่ป่ะแพ็ควันนี้นะครับคารุมิโตมะนะครับแล้วก็ริยัตมาเลสนะครับส่วน Game Changing Pass skill ใหม่ ที่4นะฮะก็คงต้องรอสัปดาห์ต่อๆไปนะครับผมมาดู movement ของสกิล Momentum Dribbling นะครับดูว่ามีความแตกต่างและการเลี้ยงบอลการครองบอลมันจะเป็นยังไงนะ อยู่จังหวะ โยกแตะหลบ แตะซ้ายแตะขวาข้างเท้าด้านนอกคึงบอลไขว้ มันอาจจะดู ช็อตไม่ใช่แบบ ชัดเจนถ้าเป็นจังหวะสกิลพวก double touch ก็มีแตะซ้ายแตะขวาใช่ป่ะ chop turn ก็เป็น chop แต่ถ้าเท่าที่ดูจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนสกิลที่มาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลให้มีความลื่นไหลมากกว่านะถ้าดูจากตรงนี้นะดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยฮะ แตะซ้ายแตะขวาโยกตึ๊บตึ๊บคึงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการครองบอลไปกับเท้านะครับแล้วก็จังหวะการบังคับ cursor ก็จะมีความลื่นไหลในการบังคับลูกบอลได้ธรรมชาติแล้วก็คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับก็เป็นสกิลเสริมคล้ายๆกับสกิล ในแพ็ก Showtime ก่อนหน้านี้ Phenomenal Finishing ใช่ป่ะจบสกอร์ถ้ายากๆอะไรพวกนี้ก็เหมือนเป็นสกิลเสริมนะครับแล้วก็ Fortress ก็เหมือนกันเนาะเป็นสกิลเสริมประมาณนั้นนะครับคงไม่ใช่สกิลที่เป็นท่วงท่ามันเป็นเหมือนสกิลติดตัวมากกว่าเป็น Passive Skill อ่ะเป็น Passive Skill มากกว่านะสามตัวนี้นะครับก็บอกไปแล้วนะฮะซ้ายมือเป็นวินิซิจูเนียนะครับตัวกลางเป็นนิดับมาเลสนะครับแล้วก็ตัวขวาเป็นคารุมิโตมะนะครับแพ็ควันนี้นะครับนี่ฮะเพิ่มสล็อตนะครับเดี๋ยวดูหน้าจอกันนะฮะว่าจะเพิ่มหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเพิ่มช่องนักเตะนั่นเองนะครับของเดิมเนี่ย500ใช่ปะดูนะก็กด add slot นะครับผมโดยใช้ GP 500,000 GP ต่อการเพิ่ม50 คน 500,000 GP 50 คนเราสามารถเพิ่มได้สูงสุด900 คนนะครับ900 ตัวเดี๋ยวผมคำนวณให้แป๊บหนึ่งถ้ามันราคาที่50 ต่อ 500,000นะเราจะเพิ่มจาก500เป็น900เนี่ยเราต้องกด8ครั้งนะครับทีละ50 8ครั้งนะครับเอา8คูณ500,000ใช้ตัง4ล้านครับใช้ GP 4ล้านนะครับในการเพิ่มสล็อตจาก500เป็น900ถ้าราคามันคงที่นะ50เพิ่ม500,000 50ต่อไปเพิ่ม500,000ถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็น9บันไดแบบว่า50แรก500,000 50ถัดไป1ล้าน50ถัดไปล้าน5อะไรเงี้ยคือถ้ามันไม่ได้เพิ่มเป็นอัตราที่เพิ่มแบบนั้นเนี่ยมันก็จะใช้แค่4ล้าน GP นะครับใครที่เก็บดอง GP ไว้เยอะๆก็ได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้แหละครับผมอ่ะอันนี้คือเพิ่มสล็อตนะ500,000นะครับกดป้าบเข้าไปสล็อตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมจาก500เป็น550นะ50ตัวต่อ500,000นะครับผมอันนี้คือราคาในกรณีที่มัน fix ตายตัวนะเพราะว่าจาก teaser นี้เหมือนเราจะเห็นแค่50แรกเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่า50ถัดไปมันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะ skill training ครับก็คือเพิ่มสกิลได้สูงสุด15สกิลนะครับมาดูหน้าจอกันนะอันนี้เป็นหน้าจอเหมือนเป็นใน eFootball PC กับคอนโซลนะครับผมสมมุติว่าเราเข้าไปที่ข้อมูลโปรไฟล์ของนักเตะนั้นๆนะฮะเราเข้ามาที่โทมัสมุลเลอร์ก็จะมีบอกนะครับว่า player skill นะครับก็คือสกิลพื้นฐานของมุลเลอร์เนี่ยมี 1 2 3 4 6 7 8 9 10 มี10 สกิลใช่ป่ะด้านซ้ายมือเนาะมีด้านซ้ายมือนะฮะ additional skill นะครับก็คือสกิลที่เพิ่มเข้ามามันก็จะมีเหมือนสล็อตให้เรากดบวกอ่ะสูงสุดได้5สล็อตใช่ป่ะตามตัวอย่างหน้าจอนี้เหมือนเขาเพิ่มให้กับโทมัสมุลเลอร์ไปแล้ว4สกิลก็คือ low lofted pass pinpoint crossing นะครับ interception sambolo นะฮะแล้วก็เขากำลังจะเพิ่มสกิลที่5นะครับจุดสังเกตคือสกิลที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกับสกิลที่มีนะที่มีก่อนหน้านี้นะแต่ตอนกดใช้ไอเทมมันอาจจะมีโอกาสซ้ำหรือเปล่านี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะเขากดมาให้ดูขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับปุ๊บใช้ไอเทมสกิลนี้นะครับป้าบเข้าไปแล้วมันจะสุ่มสกิลใหม่เข้ามานะครับเป็นได้ลาโบน่านะครับผมโอเคปุ๊บมันก็จะเป็นสกิลที่5โอเคครับผมเข้าใจว่าไอ additional skill สกิลเพิ่ม5สกิลเนี่ยสมมุติว่าเราไม่ชอบ interception สมมุตินะเราเพิ่มไปแล้ว5สกิลครบแล้วล่ะแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยน interception มันน่าจะกลับมาเปลี่ยนได้นะครับคุณเห็น cursor ที่มันอยู่ที่ลาโบน่าอยู่ปะมันน่าจะเข้าไปที่ interception ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากสกิล interception เป็นสกิลอื่นเนี่ยคือสุ่มอีกทีนึงเนี่ยแต่โอกาสว่าจะได้สกิลซ้ำหรือเปล่าเนี่ยไม่มีคำอธิบายบอกไว้นะครับผมโอเคในเรื่องของสกิลนะถัดมานะครับ Legacy Transfer ครับผมก็เป็นถ่ายทอดประสบการณ์หรือถ่ายทอดเวลนั่นเองนะครับช้าๆช้าๆพอกดที่ข้อมูลนักเตะนะครับผมหน้าจอเดียวกับที่เรา อัพเลเวลเพิ่มอะไรพวกนี้แหละ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เลยฮะ มันอยู่ที่เดียวกันเลยไหมพอกดที่นักเตะขายนักเตะอัพเลเวลมันก็สามารถกดเพิ่มได้เลย skill training ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ Legacy Transfer นะครับ เดี๋ยวดูว่ากดแล้วเป็นยังไงนะครับปื๊บ ก็คือจะถ่ายทอด EXP นะครับผมจากมาตินโอเดกาดเมื่อกี้ใช่ปะให้ตัวอื่นๆ สมมุติว่าเลือกตัวปลายทางนะครับ เลือกมาที่ใครเอ่ยโอเดกาดตัวเดียวกันเนาะนี่เขาถ่ายทอดเวลให้โอเดกาดตัวเดียวกันนะครับ แต่หน้าจอให้เลือกเมื่อกี้ถ่ายให้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่นี่เขาทำตัวอย่างมาให้เป็นตัวเดียวกันนะครับ สีแดงๆที่ขึ้นบอกนะครับผม The selected player will be erased from my team นะครับ หมายความว่าโอเดกาดด้านซ้ายมือที่จะถ่ายทอดเลเวลครับจะถูกลบนะฮะสีแดงๆขึ้นไว้เลยนะครับ จะถูกลบทันทีนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะตามไปนะฮะก็คือเลเวลนะครับผมแล้วก็ additional skill นะครับสกิลจะถูกตามไปแล้วก็เลเวลด้วยนะครับสกิลที่เพิ่มขึ้นใหม่นะโดยการกดใช้ไอเทมไม่ใช่สกิลดั้งเดิมของโอเดกาดนะดูครับนี่ฮะเลเวลก็ตามไปนะครับ30เลเวลนะครับผมแล้วก็สกิลที่เพิ่มมา5สกิลเฉพาะ5สกิลนั้นนะครับก็ตามไปด้วยนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของ Legacy Transfer นะครับการถ่ายทอดพลังยุทธการถ่ายทอด ประสบการณ์ EXP นะครับ แล้วมีเพิ่มเติมฮะ เป็นเรื่องของ New Models นะครับโมเดลใหม่นะครับผม มีการปรับปรุงโมเดลด้วยนะครับ โมเดลนักเตะรูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนิดนึง อันนี้มันจะเป็นภาพตัวอย่างจาก eFootball PC Console นะครับผม มันก็เลยมี สีหน้าค่าตาแบบปากขยับอะไรด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจว่า mobile จะปากขยับนะครับ ก็คงยังไม่ขยับหรอกนะ อันนี้คือเขาตัวอย่างมาจาก PC Console นะครับนี่ โมเดลใหม่เนาะ เฟรงกี้ เดยองทรงผมใหม่ใช่ปะ ประมาณนี้ฮะ ก็อาจจะมีเฉพาะบางคนนักเตะบางคนนะครับผมที่เปลี่ยนโมเดลเนาะเดี๋ยวต้องไปดูอย่างพวกสายแฟชั่นอองตวนกริสมันอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อเล็กซ์เมเลตรู้สึกว่าเมื่อคืนนี้จะใส่หน้ากากนะลงเฝ้าเสาให้กับมิลานนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องมีนักเตะหลายคนที่จะเปลี่ยนโมเดลนะครับ เพื่อให้เข้ากับในชีวิตจริงเนาะเดี๋ยวต้องไปไล่กันดูนะครับ อันนี้จะเป็น New Season Kick Off นะครับก็อย่างที่บอกไปเป็นซีซั่น4นะครับผมอันนี้ก็เป็น partner ของลีกบราซิลนะ ลีกบราซิลเราอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับผม ฟาเมงโก บาโบซ่าครับกาเบรียลบาโบซ่า ก็คาดว่าถ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่า อาจจะมีแพ็คของ สโมสรในบราซิลหรือเปล่า อันนี้เดานะเดานะ เขาแค่ขึ้นเอฟเฟกมานะครับ คือ บางคนกำลังอยากรู้นะครับว่าแพ็คเป็น full team เนี่ยมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามาถ้าขึ้นเอฟเฟกแบบนี้น่าจะเป็นถ้ามานะ ถ้าเป็นแพ็ค full team ก็คงเป็นลีกบราซิลนะอย่างน้อยก็คงเป็นฟลาเมงโกอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่าขึ้นฉากไฮไลท์มาเป็นบาโบซ่าแบบนี้เนาะ โอเคครับผมก็คอนเซปต์ของเขานะครับ develop design and define นะครับผมพัฒนาออกแบบและกำหนดนะครับผมประมาณนี้ อันนี้คือ teaser นะฮะ เนมา ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็น action ของนักเตะซูเปอร์สตาร์ ในเกมนี้นะครับผม partner ต่างๆ เมสซี่ โอเค ช็อตนี้นะครับ โอเคครับ ก็มี teaser ประมาณนี้นะครับผมที่ได้เจาะกันวันนี้นะครับ ส่วนบนหน้าเว็บไซต์นะครับผมของคงทามิก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจาก teaser นี้นะครับผมเรื่อง gameplay ปรับหรือเปล่าแพ็คตกลงจะเป็นแพ็คไหนเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวออกมานะครับเดี๋ยวมีข่าวออกมาเรื่อยๆก็จะทำคลิปมาบอกอีกทีนึงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ